สวัสดีครับ Tamago ครับสำหรับคลิป Yu-Gi-Oh ในวันนี้เนี่ยก็จะมาดูการ์ดใหม่ของ Blue Eye กันไอ้ Blue Eye White Dragon ที่มันเป็นมอน iconic ของ Yu-Gi-Oh เนี่ยเนาะ มันจะมาใน Structure Deck ที่มีชื่อว่าไอ้ The Advent of the Eyes of Blue ซึ่ง Structure Deck อันนี้เนี่ยมันก็ spoil มาได้สักพักแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วมันจะมีการ์ด4ใบที่ผมยังไม่ cover เนาะ แล้วก็มารวมกับของวันเนี้ยที่มันเพิ่ง spoil มาอีก3ใบก็เป็น7ใบครับแล้วใน Structure Deck อันนี้เนี่ยมันบอกว่าจะมีการ์ดพวกนี้ที่ reprint ด้วยเนาะ <laughs> ไอ้พวกการ์ดสามัญที่ใช้งานกันอย่างแพร่หลายใน Yu-Gi-Oh ยุคปัจจุบันนะ ก็จะมีไอ้นิบิกุเนี่ยเนาะแล้วก็อุระแล้วก็แม็กซีแล้วก็เวลเลอร์แล้วก็ไอ้ Infinite Impermanence เนาะแล้วก็ไอ้ Call by the Grave ส่วน Trade In นี่ใช้ในบาง deck ที่เขาเล่นมอนเวล8อะเนาะแล้วก็ Hieratic Seal อันนี้ก็เล่นใน deck ที่มันเป็นแบบ Dragon Link หรือว่ามังกรอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยเนาะเป็น Structure Deck ที่ reprint มาได้แบบโอ้โหโหดมากอะ <laughs> นั่นแหละครับก็เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมจะมา cover การ์ดใหม่แล้วก็การ์ดเก่าที่ผมยังไม่ได้ cover ด้วยอะเนาะที่มัน spoil มาตั้งแต่ตอนไหนอะวันที่ 10 เดือนที่แล้วครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไอ้ทั้ง 7 ใบใหม่ของ Blue Eye เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างมาเริ่มกันที่ตัว synchro ตัวเนี้ยเนาะ ไอ้ Blue Eye Spirit Ultimate Dragon เป็นมังกรธาตุแสง Synchro Effect ไอ้เวล12 พลังโจมตี 3,500 แล้วก็ Defense 4,000 ใช้ Tuner 2ตัวบวกกับ 1 Non Tuner Blue Eye Monster แล้วก็ Effect 2 แล้วก็ 3 ของการ์ดชื่อนี้ใช้งานได้แค่ 1 ครั้งต่อ turn ไอ้เอฟเฟกต์1บอกว่า ไอ้ฝั่งตรงข้ามอ่ะไม่สามารถจะ banish การ์ดจากในหลุมได้เนาะในหลุมของฝั่งเราอะนะโอ้อันนี้ก็เป็นรูปแบบของ floodgate อย่างหนึ่งเหมือนกันนะ ที่แบบไอ้สามารถจะกันการ์ดอย่าง Call by the Grave แบบเนี้ยได้อะเนาะ แล้วก็ อะไรนะ Effect 2บอกว่า when a card or effect is activated on the field quick effect เมื่อมีการ์ด activate on the field เนาะ quick effect คุณสามารถจะ negate activation มันได้ แล้วก็ไอ้ถ้าเกิดว่าทำแบบนั้นไปแล้ว ไอ้การ์ดใบเนี้ยจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 1,000 จนกว่าจะจบ turn นี้ ก็คือเป็น negate แต่ไม่ทำลายเป็น negate แต่ไม่ทำลายแล้วก็ ได้พลังโจมตีเพิ่ม แต่ว่าจะ negate ได้แค่การ์ดที่มันปาลง field มาเนี่ยเนาะ พวก hand trap ที่ปาลงหลุมอะไรแบบนี้อย่างแม็กซี่ก็จะ negate ไม่ได้ใช่ปะ when a card or effect is activated on the field เนี่ยโอเค แล้วก็ effect 3บอกว่า ไอ้ถ้าการ์ดใบเนี่ยโดนทำลายด้วย battle หรือว่า card effect เนี่ยเนาะคุณสามารถจะ special summon one light dragon monster จากในหลุมของเราได้อะเนาะแล้วก็ มันจะมียกเว้นด้วยว่าจะไม่สามารถ Special Summon ตัวเองได้ โอเค ก็คือชุบหนึ่งตัวที่มันเป็นไอ้มังกรธาตุแสงจากในหลุม ยกเว้นตัวมันเองแบบนั้น เอฟเฟกชุบก็โอเค เอฟเฟก negate ก็ดีแล้วก็เอฟเฟกอันนี้ก็ดีเหมือนกัน กันการ์ดแบบอันเนี้ยเนาะ Call by the Grave เวลาที่เราตั้งบอร์ดใช่ปะตั้งตัวนี้ออกมาแล้วแบบเราโยน Maxx C ใส่อีกฝั่ง เราเริ่มก่อนเนาะตั้งบอร์ดปา Maxx C ใส่อีกฝั่งตอนเข้า turn เขาแล้วเขาแบบจะ Call By ใส่มันใบนี้ก็ไอ อันเนี้ยนะขัดให้ Call By มันไม่สามารถทำงานได้แบบนั้น ค่อนข้างโอเคครับ ไอที่ผมไปเห็นคลิป YouTube ของคนที่เขา test ไอตัวไปเนี่ยเนาะ เห็นว่าเขาจะใช้วิธีเรียกมันด้วยการที่ อะไรนะ ใช้ตัว Blue Eye Spirit อันเก่าอะ ไอตัวนี้ใช่หรือเปล่านะ Blue Eye Spirit Dragon ทั้งสองฝั่ง บอกว่าอะไรนะ Neither player can special summon two or more monster at the same time อ๋อทั้งสองฝั่งไม่สามารถจะ spe มอนสองตัวพร้อมกันได้ในคราวเดียวอะเนาะแล้วก็หนึ่งครั้งต่อ turn ในระหว่าง turn ฝั่งตรงข้ามถ้าเกิดว่ามีเอฟเฟกของการ์ด activate จากในหลุมเนาะคุณสามารถจะ negate activation นั้นได้ แล้วก็ในระหว่าง turn ใครก็ได้ คุณสามารถจะสังเวยไอ้ตัว Synchro Summon การ์ดไปเนี่ยแล้วก็ Special Summon One Light Dragon Type Synchro Monster จาก Extra Deck ของคุณได้ในสภาพตั้งป้องกัน ยกเว้นตัว Blue Eye Spirit Dragon เนี่ยเนาะแต่ว่ามันจะโดนทำลายในตอน End Phase ของ turn นั้น โอเคก็คือไอ้ตัวใบเนี่ยสามารถชี้ตัวนี้ออกมาได้ ก็คือแค่ตั้งตัวนี้ แค่ตั้งตัวนี้แล้วก็ออกมาเป็นตัวนี้จบเลย ง่ายดีเนาะเออเรียกง่ายมาก แล้วก็ตัวนี้ Maiden of White เป็นSpellcaster ธาตุแสงเป็น tuner ก็ Blue Eye บวกอะไรสักอย่างได้ตัวเนี้ยตัวนี้มันเวล9อะเนาะ ก็บอกว่าเอฟเฟก1 2 3 ของการ์ดชื่อเนี่ย จะใช้งานได้แค่หนึ่งครั้งต่อ turn เนาะก็เป็น hard once per turn ทั้ง3เอฟเฟกเลยเอฟเฟกแรกบอกว่าคุณสามารถจะเดี๋ยวนะ you can send this card from your hand or field to the grave คุณสามารถจะส่งการ์ดไปเนี่ยจากบนมือหรือว่าบน field ลงหลุมไปได้ แล้วplace one True Light from your hand, deck or grave face up in spell and trap zone โอเค ไอเอาการ์ดที่ชื่อ True Light อ่ะจากไอบนมือหรือว่าใน deck หรือว่าในหลุมเนี่ยเนาะเอามาแปะใน Spell and Trap Zone ของคุณได้ในสภาพหงายหน้าTrue Light True Light True Light มันคือการ์ดที่บอกว่า ไอ้นี่ใช่ไหม True Light Your opponent cannot target Blue Eye White Dragon in your monster zone with card effect ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถจะ target Blue Eye White Dragon อ่ะบน monster zone ของเราได้โดยการ์ดเอฟเฟกเนี่ยเนาะแล้วก็ไอ if this face up card is sent from the spell and trap zone to the grave, destroy all monster you control โอเค ถ้าการ์ดใบนี้ โดนส่งลงหลุมไปเนี่ยเนาะในตอนที่มันอยู่บน spell and trap zone เนี่ยมันก็จะ ระเบิดมอนฝั่งเราเองนะ คุณสามารถจะใช้เอฟเฟกไอ ต่อจากนี้ของไอตัว True Light เนี่ยได้แค่หนึ่งครั้งต่อ turn คุณสามารถจะเลือกได้หนึ่งอย่างว่าจะ Special Summon Blue Eye White Dragon จากบนมือหรือว่าจากในหลุมได้ หรือว่าจะ set ไอ้ one Spell and Trap จากใน deck ได้โดยตรงเนาะที่มัน mention ตัว Blue Eye White Dragon ใน text อะ with a different name from the card you control and in your grave อ๋อต้องชื่อต่างกันกับไอตัวการ์ดที่คุณ control กับที่อยู่ในหลุมด้วย โอเค ก็ค่อนข้างดี โดด Blue Eye ได้แล้วก็โดดตัว เอ้ย ไม่สิ เอาไอ้ Spell and Trap ที่คุณอยากที่จะใช้งานอะจากใน deck มาแปะได้เลยอะไอ้อย่างเช่นอะไรนะมัน search Ultimate Fusion ได้ใช่ไหมเออเอา Ultimate Fusion มาแปะ ไอ้ Chaos Form ก็แปะได้ใช่ไหมเออมัน mention Blue Eye อยู่ ไอ้ Ultimate Fusion อยู่ไหนวะ หาไม่เจอ but anyway มันน่าจะได้ละอันนี้ไง Ultimate Fusion เนาะอันนี้ก็ mention ตัว Blue Eye โอเค อันนี้คือเอฟเฟกต์แรกของไอ้ Maiden of White เนาะเอา True Light จากใน deck มาแปะ แบบนั้น แล้วก็เอฟเฟกต์2บอกว่าไอ้ if you special summon Blue Eye White Dragon while this card in your grave you can special summon this card โอเค ถ้าคุณ special summon Blue Eye White Dragon ในตอนที่ไอ้การ์ดใบนี้อยู่ในหลุมอ่ะ คุณสามารถจะ special summon การ์ดใบนี้ออกมาจากในหลุมได้ ก็เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้โดดยากด้วยเนาะ Blue Eye ของ support แม่งเยอะแยะมาก ก็นั่นแหละครับโดด Blue Eye มาแล้วโดดตัวนี้ตามมาแล้วก็ขึ้นเป็นตัวนี้ แล้วเข้า turn อีกฝั่งก็ sac ไอตัวเวล9นี้ แล้วก็โดดมาเป็นตัวนี้ได้เลย ก็ออกมาง่ายอยู่เนาะแล้วก็ไอเอฟเฟกต์3บอกว่า when a card or effect is activated that target this card on the field or when this card is target for an attack quick effect อ๋อถ้าเกิดว่ามีการ์ดเอฟเฟกหรืออะไรสักอย่างอะหรือว่าการโจมตีเนี่ยเนาะ target ไอตัวการ์ดไปเนี่ย มันก็จะมี quick effect ว่าคุณสามารถจะ special summon blue eye white dragon หรือว่าไอมอนเวล1ธาตุแสง tuner จากใน deck ของเอ้ยจากในหลุมของคุณได้ ก็คือไอ้ถ้าโดน target จากการโจมตี หรือ target จากไอ้การ์ดเอฟเฟกอะไรสักอย่าง สเป Blue Eye หรือว่าไอ้เวล1ธาตุแสง tuner จากใน deck เอ้ยจากในหลุมแบบนั้นเนาะก็ค่อนข้างเก่ง ค่อนข้างเก่งเลยอะไอตัวการ์ดใบนี้ แล้วก็อันนี้บอกว่าอะไรนะมีชื่อว่า Players with Eye of Blue ตัวนี้เป็น normal spell ที่ Effect 1 และ 2 จะใช้งานได้แค่ 1 ครั้งต่อ turn เนาะของการ์ดชื่อเนี่ย เป็น hard once per turn ทั้งคู่ โอเค Effect บอกว่าไอ้ discard การ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ search ตัวไอ้ tuner เวล1ธาตุแสง หรือว่าไอ้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หรือว่าและมันใช้คำว่าและเนาะ search tuner เวล1ธาตุแสง และ spell หรือว่า trap ที่ mention Blue Eye White Dragon ไอจากใน deck ของคุณเนี่ย ขึ้นมือคุณได้ ยกเว้นตัวไอ้ใบเนี่ยเนาะ Players with Eye of Blue เนี่ย ก็คือ ตัวนี้ก็ โดน search จากไอ้ spell ใบนี้ได้เนาะหรือว่าจะ search ใบอื่นที่เป็นตัวทำ combo สำคัญสำคัญก็ได้ใช่ไหมอันนี้ ก็เป็น tuner ใช่ไหม Sage with Eyes of Blue ถ้ากับใบนี้ normal summon คุณสามารถจะไอ add สามารถจะ search light tuner จากไอ deck ขึ้นมือคุณได้ยกเว้นตัวมันเองเนี่ยเนาะแล้วคุณสามารถจะ discard การ์ดใบนี้แล้วจากนั้น target one effect monster ที่เรา control อยู่ส่งไอ้ใบนั้นอะลงหลุมไอ้ใบที่ target อะแล้วถ้าเกิดว่าทำแบบนั้นเนาะก็ special summon blue eye จากใน deck ได้แบบนั้น ก็ค่อนข้างดีครับ แล้ว มัน search spell and trap ไปพร้อมกันด้วยที่ mention blue eye white dragon ซึ่งแม่งก็เยอะมาก ซึ่งมันก็จะ <coughs> search ultimate fusion ได้ด้วยอะเนาะ วันนี้ก็ mention blue eye เพราะงั้นก็ คงโดดมาเจียได้ด้วยแหละในตอน end board อะ แต่ว่าต้องมีการ์ดที่เอา blue eye ultimate มานี้หน่อย ไอทำให้มันลงหลุมด้วยวิธีอะไรสักอย่างอะ นั่นแหละแล้วก็ อะไรนะเอฟเฟก2เนาะ ไอคุณสามารถจะ banish การ์ดใบเนี้ยจากในหลุมแล้วก็ target ตัว blue eye white dragon ที่คุณ control อยู่เนี่ย equip one blue eye monster จาก extra deck อ่ะฮะ เราให้พลังโจมตีมัน 400 equip one blue eye monster จาก extra deck ก็โอเค เมื่อกี้ผมพูดถึงไอ้วิธีเรียกมาเจียเนาะ ก็นั่นแหละครับ <laughs> เอาตัว Blue Eye Ultimate มาสวม แล้วก็หาทางทำให้มันลงหลุมใช่ปะแล้วก็ ไอ้กด Ultimate Fusion แบบนั้น ไอ้เรามี Blue Eye แล้ว เหลือแค่ Chaos Max เหลือแค่ Chaos Max ว่าจะเอามาลงหลุมยังไงแค่นั้น ซึ่งแม่งก็น่าจะมีวิธีแหละ คิดว่านะ แล้วก็ใบต่อมาเนาะ Saga of the Eyes อะ Blue Eyes Dragon โอเค ขอโทษผมอ่านผิด Saga of ไอ้ Blue Eye Dragon ตัวนี้เป็น Spell Normal เนาะคุณสามารถจะเดี๋ยวนะ you can only use one of the first and second effect of this card name per turn and only on that turn อ๋อ อันนี้คล้ายๆกับ Original Sinful Spoil ก็คือในหนึ่ง turn คุณจะเลือกใช้ได้แค่หนึ่งอย่าง แล้วการ์ดชื่อนี้จะ activate ได้แค่ครั้งเดียวต่อ turn โอเค เอฟเฟกหนึ่งบอกว่าคุณสามารถจะ Special Summon ไอ้ Blue Eyes Monster จากใน deck ในหลุมหรือว่าในโซน Banish ในสภาพตั้งกันได้ แต่ว่า ไอ้คุณสามารถจะ Special Summon Blue Eye White Dragon เดี๋ยวนะ อ๋อ โอเค <coughs> ต้องไม่ได้ control ต้องไม่ได้ control you can only special summon Blue Eye White Dragon with this effect if you do not control it นั่นแหละ special Blue Eye จากใน deck ในหลุมในโซน Banish มาในสภาพตั้งกันได้ แต่เงื่อนไขก็คือคุณณตอนนั้นน่ะนะคุณห้าม special มอนที่ติดชื่อ Blue เอ้ยคุณห้าม control มอนที่ติดชื่อ Blue Eye อยู่ณตอนนั้น โอเค แล้วก็ คุณจะไม่สามารถจะ Special Summon Monster จาก Extra Deck ได้ตลอดทั้ง turn นี้ ยกเว้นDragon Monster โอเค อันนี้ก็ล็อก ให้ special ได้แค่มังกรด้วยเนาะ โอเค ก็แฟร์ดี แล้วก็เอฟเฟก2บอกว่า คุณสามารถจะ banish การ์ดใบนี้จากในหลุม แล้วก็ Fusion Summon One Fusion Monster จากใน Extra Deck ของคุณ ด้วยการใช้Monster ที่อยู่บนมือหรือว่าบน field ของคุณเป็น Material ได้ ต้องรวม Blue Eye Monster ด้วย including Blue Eye Monster เนี่ย โอเค basically ใบนี้ก็คือ Spe Blue Eye จากที่ไหนก็ได้ จากที่ไหนก็ได้ยกเว้นบนมือนะในสภาพตั้งกัน แต่ว่าคุณต้องห้าม control Blue Eye อยู่นะตอนนั้น แล้วมันก็ล็อกว่าคุณจะ spe ได้แค่มังกรจาก Extra Deck ใน turn นี้ด้วย แล้วก็ เป็น Fusion Summon เป็นการ์ดฟิวชั่นในหลุมอะเนาะแบบนั้น banish มันแล้ว fusion Blue Eye แล้วก็ ไอ้ใบนี้ ก็คือ search search สองเลย search สองเลย ยกเว้นsearch ตัวมันเองอะนะ ไม่สามารถ search ตัวมันเองได้ แล้วก็เอา Blue Eye Ultimate อะมาสวมได้มาสวมแล้วก็ไอหาวิธีทำให้มันลงหลุมอะเนาะเพื่อจะได้แบบใช้ Ultimate Fusion เรียกไอ้ Dragon Master Magia แบบนั้น แล้วก็ไอ้ใบอันนี้เนาะ ใบนี้ก็เป็นการ์ดที่ ทำไอ้ อันเนี้ยง่ายอะทำให้ Blue Eye Spirit มันออกมาง่ายอะเนาะ แบบนั้นครับ แล้วก็ ไอ้ใบนี้ ก็เป็น negate เป็น negate แบบไม่ทำลายแล้วก็เป็น floodgate ในตัว แล้วก็ อะไรนะ มีไอ้ floating effect ตอนที่มันตายด้วยจากไอ้ battle หรือว่า card effect เนี่ยเนาะแล้วทีนี้ ไอ้สามใบใหม่ สามใบใหม่ก็จะเป็นมอนลิง Blue Eye เนาะลิงหนึ่งของ Blue Eye ในที่สุด Blue Eye ก็มีมอนลิงสักที มีชื่อว่า Spirit with Eyes of Blue เป็นธาตุแสงเผ่ามังกร เป็นมอนลิงที่ พลังโจมตี 300แล้วก็ link rating ก็ไปทางซ้ายล่างเนี่ยเนาะแล้วก็ ไอ้ วัตถุดิบบอกว่าใช้ <coughs> หนึ่งตัวที่เป็นเวล4หรือต่ำกว่าที่เป็นเผ่ามังกรหรือว่าไอ้เผ่าจอมเวทเนี่ยเนาะในการเรียกมัน คุณสามารถจะ ใช้เอฟเฟกต์1และ 3 ของการ์ดชื่อเนี่ย ได้แค่ 1 ครั้งต่อ turn โอเคเอฟเฟกต์1และ 3 เป็น hard once per turn เนาะ แล้วก็เอฟเฟกต์1บอกว่า คุณ เอ้ยเอาใหม่โทษเอฟเฟกต์1บอกว่าไอ้ถ้าเกิดว่าการ์ดใบเนี่ย link summon เนี่ยเนาะในตอนที่มัน link summon เนี่ยคุณสามารถจะ เอาไอ้ตัวการ์ดที่มีชื่อว่า Mausoleum of White จากใน deck เนี่ย จะเอามันขึ้นมือคุณก็ได้ หรือว่าจะส่งลงหลุมก็ได้ เอาขึ้นมือหรือส่งลงหลุมก็ได้ Mausoleum เอาไว้ เดี๋ยวพิมพ์ว่าไงนะ M M A U S O เนาะ M A U S O Mausoleum of White เหรอ ในระหว่าง main phase คุณสามารถจะ normal summon ตัวมอนเวล1 Light Tuner อ๋อ normal summon ได้ 2 ครั้ง ถ้าเกิดว่าคุณจะ normal summon ตัวไอ้มอนธาตุแสง tuner เวล1อะนะคุณสามารถจะได้เอฟเฟกต์อันเนี้ยได้แค่หนึ่งครั้งต่อ turn มันเป็นเวท field อะเนาะแล้วก็ ไอ้หนึ่งครั้งต่อ turn คุณสามารถจะ target one face up monster ที่เรา control อยู่เนี่ยtarget มอนที่ตัวเอง control อยู่หนึ่งตัวเนาะแล้วก็ส่งตัว normal monster จากบนมือหรือว่าใน deck ลงหลุมไปได้ และถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนั้นไปแล้ว ไอ้มอนที่คุณ target อ่ะจะได้พลังโจมตีแล้วก็ defense อ่ะเพิ่มขึ้นเท่ากับไอ้ตัวเลเวลของ monster ที่ส่งลงหลุมไป x 100 ก็คือถ้าส่ง Blue Eye ที่เป็นเวล8ก็คือได้800ใช่ปะจนกว่าจะจบ turn นี้ อ่าฮะ แล้วก็เอฟเฟกในตอนที่มันอยู่ในหลุมเนาะคุณสามารถจะ banish การ์ดไว้เนี่ยจากในหลุมมาออกไปอ่ะแล้วก็ search ตัวการ์ดที่มีชื่อว่า Burst Stream of Destruction จากใน deck ขึ้นมือคุณได้ Burst Stream of Destruction ถ้าเกิดว่าคุณ control Blue Eye White Dragon ทำลาย monster ทุกตัวที่อีกฝั่ง control อยู่ไอ้ Blue Eye White Dragon ที่คุณ control อยู่เนี่ย อาจจะไม่สามารถจะ โจมตีได้ใน turn ที่ activate การ์ดใบนี้ อืม <coughs> Mausoleum of White เนี่ยมัน อืม มันถม Blue Eye ก็ดีอยู่หรอกแต่ว่าก็ไม่ได้ดูบ้าบอขนาดนั้น ดีสุดก็คือได้ normal summon หนึ่งครั้งแต่ โอเคก็ถือว่าเป็นการที่ดีครับก็คือ search ไอ้ตัวเวท field อันนี้ แล้วก็ ไอเอฟเฟกสองบอกว่า ไอคุณจะไม่สามารถ Special Summon ได้ยกเว้น monster เผ่ามังกรเนาะโอเคแล้วก็เอฟเฟกสามบอกว่าคุณสามารถจะ Tribute การ์ดไปเนี่ย Special Summon ตัว Blue Eye Monster หนึ่งตัวจากบนมือหรือว่าในหลุมได้แต่ว่า ไอ คุณสามารถจะ Special เดี๋ยวนะเอาใหม่ but if you special summon an effect monster from the graveyard it cannot attack also effect negate ก็ ไอเรียกตัวนี้ search เวท field แล้วชุบหนึ่งตัวออกมาแล้วก็มันบอกว่าจะไม่สามารถ spe ตัวอื่นได้นอกจากเผ่ามังกรใช่ปะก็ ลิงก์ตัวเนี้ย ขึ้นเป็นลิงก์2 Heraldic Seal ไอตัวที่มัน reprint มาในกล่องเดียวกันเนี่ย เออไอตัวเนี้ยมันเป็นมังกรผมจำได้มันเป็นมังกรแล้วก็เป็น Disruption ใบหนึ่งด้วย ถือว่าดีมากเลย ก็ One Card Heraldic Seal เหรอ น่าสนใจนะ แล้วก็ Neo Kaiser Sea Horse เวล4ธาตุแสง เผ่ามังกร Tuner Effect Monster พลังโจมตี1,700 defense 1,650คนสามารถจะใช้เอฟเฟกต์1 2 และ 3 ของไอตัวการ์ดชื่อเนี่ย ได้แค่หนึ่งครั้งต่อ turn โอเค ทุกอย่างเป็น hard once per turn ไอเอฟเฟกต์หนึ่งบอกว่า ถ้าเกิดว่าคุณ control Blue Eye White Dragon คุณสามารถจะ Special Summon การ์ดใบนี้จากบนมือคุณได้ โอเค อันนี้ก็เป็น extender ก็โอเคดีครับ แล้วก็ Effect 2บอกว่าไอ้คุณสามารถ target one light tuner ที่เรา control อยู่เนี่ยเนาะว่า target ตัวเองได้ด้วย ไอ้นี่มันเป็น light tuner ไอจะเพิ่มเลเวลหรือว่าลดเลเวลลงหนึ่งก็ได้ ไอตัวที่ target ด้วยเอฟเฟกเนี่ยเนาะแล้วก็เอฟเฟก3บอกว่าถ้าการ์ดใบเนี่ยถูกส่งจากไอ้บน field ลงหลุมไป คุณสามารถจะส่งตัว Blue Eyes Monster หรือว่าMonster หนึ่งตัวที่ mention Blue Eye White Dragon จากใน deck ลงหลุมไปได้ ยกเว้นตัว Neo Kaiser Sea Horse มีอะไรเป็นเป้าดีๆให้มันส่งบ้างอะไอเอฟเฟกอันเนี้ยอันที่สามอะมันเป็นเอฟเฟกที่ค่อนข้าง strong ไปอยู่ deck ไหนก็ strong อะdeck ไหนที่ได้เอฟเฟกอันนี้ไปก็คือแบบ ชอบทั้งนั้นอะเนาะส่งไอ้มอนที่เป็นธีมตัวเองลงหลุมแบบเนี้ย โดยรวมคือการ์ดใบเนี้ยก็โอเคครับค่อนข้างดีเป็น extender แล้วก็ไอส่งอะไรสักอย่างไปทำ combo ต่อได้ด้วยไอใบตัวลิงก์อันนี้ก็ดี แล้วก็ อันนี้กับดักใบใหม่เนาะ Majesty with Dragons of White เป็น normal trap ที่บอกว่า Effect 1 และ 2 ของการ์ดชื่อนี้ใช้งานได้แค่หนึ่งครั้งต่อ turn โอเค เป็น hard once per turn ไอ effect หนึ่งบอกว่าคุณสามารถโชว์Blue Eye Monster มากสุด 3 ตัว จากบนมือหรือว่าที่ อะไรนะ ที่ไอหงายหน้าบน field เนาะหรือว่าไอ้ที่มันอยู่ในหลุม จากนั้นเนี่ยทำลายไอ้การ์ดฝั่งตรงข้ามตามจำนวนที่คุณโชว์ โอเค มันบึ้มการ์ดได้สูงสุด3ใบ ขอแค่คุณมี Blue Eye หรือว่า เอ้ย เอาใหม่ ขอแค่คุณมีตัว Blue Eye อยู่บนมือบน field หรือว่าในหลุมแบบนั้น โอเค ก็เป็นเอฟเฟกต์บึ้มบอร์ดที่ค่อนข้างดี แล้วก็เอฟเฟกต์2บอกว่าคุณสามารถจะ banish การ์ดไปเนี่ย จากในหลุมคุณเนี่ยเนาะ Ritual Summon one Ritual Monster จากบนมือด้วยการ tribute ตัว Blue Eye White Dragon ที่อยู่บนสนามหรือว่าบนมือของคุณที่มีเลเวลเท่ากันกับไอตัว Ritual Monster ตัวนั้น ก็ โดด Chaos Max ได้เนาะอันนี้ก็ทำให้ คุณไม่จำเป็นต้องมีไอ้ Chaos Form บนมือก็ได้ใช่ปะ Blue Eye ปกติเรา ปกติเราจะเรียก Chaos Max จากไอใบนี้เนาะ Chaos Form หรือว่าใบพิธีกรรมสามัญใบอื่นแต่ว่าพอได้ใบนี้มาก็ ทำให้มีวิธีเรียก Chaos Max เพิ่มขึ้นแบบนั้น แต่ว่าถ้าจะเล่นจริงคุณจะใส่ deck กี่อัน ในความรู้สึกผมคือไอใบแบบเนี้ย เราจะใส่กันมากสุดแค่ใบสองใบแค่นั้นนะเนาะใน deck แต่เอฟเฟกต์มันดีนะเอฟเฟกต์มันดีมากเลยบึ้มการ์ดสามใบแล้วได้โดด Chaos Max อีก ในภาพรวมถือว่าโอเคมาก ก็เป็น structure deck ที่ดีครับ เป็น structure deck ที่ดีมากเลย ก็ คิดว่า Blue Eye เนี่ยหลังจากได้การ์ด support เซตใหม่มามันก็ดูมี potential นะแต่ไม่รู้ว่าเล่นจริงแล้วมันจะติดปัญหาอะไรตรงไหนend board ไอตอนบอร์ดจบอะที่ผมนึกได้อะแน่ๆอะก็คือต้องมีใบนี้ สักตัวสองตัว สักตัวสองตัวแล้วก็ มีมาเจีย แล้วก็ Heretic Seal สามตัวแล้วแล้วน่าจะมีอย่างอื่น มาคอยเสริมด้วยแบบนั้น ก็ดีครับในภาพรวมเนาะ ก็ ไอ้ใครที่รัก Blue Eye ชอบ Blue Eye เนาะก็ลองหามาเล่นกันได้ครับผมคิดว่ามันดูดีเลยแหละไอ support รอบเนี้ยของ Blue Eye อะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ คิดเห็นอะไรยังไงก็สามารถจะมาพูดคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์เนาะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ